กะกึงไม่ไม่
สวัสดีค่ะ ถึงแล้วค่ะ สวนไดโนเสาร์พัทยานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อบัตรกันนะคะ ใช่แล้ว อ่า โอ้ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
หนูชอบจูราสสิกมาก
ไปค่ะ โอเคค่ะ ไปเลยค่ะ
มันทุกคนเสียงน่ากลัวเลย
โอเคค่ะ อันนี้บัตรให้พี่ค่ะไป นี่เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไป โอเค อุ้ยโทษ <laughs> ผจญภัยเริ่มขึ้นแล้ว อู้ ทางเข้าก็พบกับไดโนเสาร์ตัวใหญ่มาก ไดโนเสาร์เสมือนจริงเลยนะคะ เร็ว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 ฝนตกแล้ว เดี๋ยวไดโนเสาร์ออกหากินแล้วนะ เลย
อ๋อนี่เป็นรีวิว
มาหนูเลือกตัวนี้
ค่ะ เดี๋ยวบอกพี่เขา
หนูเอาตัวที่น่ากลัวแล้วกันเพราะว่าหนูยังไม่เคยนั่งที่น่ากลัว
จริงเหรอ ไหนตัวไหนคะ กิจกรรมแรกเป็นไดโนสกูตเตอร์นะคะ รอบละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ก็
อ๋อ
ไดโนเสาร์นั่นแหละที่มันบินได้อ่ะ
นี่มันของจริงหรือเปล่า มันของจริงใช่ไหมคะ อ่า พี่เมย์เมย์ชนะนายเลยค่ะ เลือกเอาเลย
เอาตัวใหญ่
ตัวไหนบอกพี่เขาค่ะ โอ้ ลานกว้างมากเลยขอบคุณค่ะ
แต่หนู
เอาเลือกเอาค่ะ ตัวไหนคะ
ตัวนี้
ได้เลย
เป็นตัวไทเมอร์บิทกับตัว
น่ารัก
อ๋อ มีขาเหยียบกับมือบิด เอาเป็นมือบิดไหมลูก
มันบิดยังไง
ก็บิดแล้วก็มันก็จะเดินได้ไงลูก
บิดฝั่งไหนก็ได้เหรอ
อ่า ฝั่งโน้นอ่ะ ฝั่งโน้นเลยค่ะ
นี่เหรอ
อ่า
ปิดฟังนี้นะคะ
Are you ready? Happy journey is about to begin.
บิดเลยลูก อ้าว ว้าวอ่ะ ว้าวเลย ไปเลย เป็นไงบ้าง เลี้ยว เลี้ยวด้วยนะ เลี้ยวด้วยนะ <laughs> น่ารัก <laughs>
เว้ยเว้ย ขับรถไปทางไหน
น่ารักเลย ร้องเพลงด้วยค่ะ หยุดได้นะ เมื่อยก็หยุดได้นะ โอ้โห เฮ้ย ดูทางด้วยลูก <laughs> ดูทางด้วย ดูทางด้วย อ่า ออกมาไกลๆตรงนั้นหน่อยนะคะ อ่า
Are you ready? The journey is about to begin.
อ้าว เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงลูกค่ะ
โจนน่ะ
เดี๋ยวแม่มา มาช่วย มามีมาช่วย ทำไมอ่ะ
อยากกับตัวนี้อ่ะ
ตัวไหนอ่ะ ตัวนู้นเหรอเอาไป ไป มาเร็ว มาเร็ว
ยังไงอ่ะ
ข้างนู้น ข้างนู้นค่ะ โอเค นี่เรามาจอดให้ป้าถ่ายรูปตรงนี้ก่อน มาจอดให้ป้าถ่ายรูปตรงนี้ก่อน จอดด้วยกัน เบาเบาเบา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เขาอันนี้ให้ โอเค ไปรอบๆนี้ ออกมารอบๆนี้ อ่า โอ เค
Time is running out. Please be ready to return.
ไดโนไรเดอร์สนุกมากเลย เล่นวนไปเลยค่ะ มึนหัวไหมเนี่ย วนไปวนมา อ้าวสู้ไม่ถอยเลยค่ะ
Let's play again.
ไปลูก เอาตัวไหนตัวเล็กหรือตัวใหญ่คะ เอาตัวไหน
เอาตัวเล็ก
เอาตัวเล็ก โอเค
ยังไม่เอาตัวใหญ่ยังไม่เอาตัวใหญ่
ได้ได้ เจ๋งอะน้องเมย์ขึ้นได้เลยลูก Dino Walking น้องเมเมเลือกตัวเล็กนะคะ ปกติแล้วถ้าฝนไม่ตกก็จะสามารถเดินรอบๆนอกได้นะคะ ตรงถนนได้เลย แต่วันนี้น้องเมเมมาเจอฝนพอดีเลยค่ะ ก็เลยเลือกเดินเฉพาะด้านในนะคะ แต่ก็สนุกเหมือนกันค่ะ ชอบเหมือนกันเลยค่ะ เดินวนไปค่ะลูก เออ ถ้าเดินบนถนนได้ท่าทางจะฟินนะคะน้องเมเมชอบใหญ่เลย อ่าเดี๋ยวเรามาต่อกันที่กิจกรรม Dino Rider น้องเมย์เลือกตัวไหนคะ ไปจัดมา โอ้
มา
นี่มาเข้า Dino Rider นะคะ รอบละหนึ่งร้อยบาท พี่ๆน่ารักมากๆเลยค่ะ คอยดูแลตั้งแต่ตอนขึ้นและตอนลงเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องเมย์ชอบไหมคะ
ไม่อยากไปที่ไหนเลยอ่ะ
ไม่ได้ไปไหนลูก
เขาก็จะปล่อยไปเดินตามทางอ่ะลูก
ไม่ได้ไม่ได้ไปค่ะ
เนี่ยเขาจะออกประตูเนี่ยเขาเดินไปตามทางลูกพ่อเดินตาม
ว้าว ว้าว ไม่เป็นไรจับแน่นๆไว้จับไว้เออพ่อถ่ายให้เขาหน่อยมือนิ่งๆหน่อยนะ อู้ แม่แม่ แม่แม่มามีอยู่ทางนี้ สองชูนิ้วหน่อย เจ๋งอ่ะ โอ้ ตัวใหญ่มาก จะจะขี่ไปไหนเนี่ย ขี่ไปถึงไหน ถึงบ้านเลยเปล่า ฮะ ขี่ไปถึงบ้านเลยเปล่าคะ
ใส่เป๋าไว้ไหม
ว้าว ว้าว เป็นไงบ้างคะ น้องไม่มี น้องไม่มีเป็นไงบ้าง ไม่ได้ไปไหนซะหน่อย ฮะ ไม่ได้ขี่ไปไหนเลย
ไม่
ว้า อ้าวหมดรอบแล้ว มาต่อกันที่ไดโนอุ้มลูกไดโนเสาร์นะคะ
ใช่ค่ะ
น่ารักมากๆเล ย มันเหมือนจริงมากเลยนะคะ นิ่มๆนิ่มๆงับได้ด้วยเห็นไหมคะ น้องเมเมอาปากงับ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 
<laughs>
ดูสิคะน่ารัก
ใช่ค่ะ
เอ้ยนางนี่เหรอ กิจกรรมต่อไปนะคะเป็นระบายสีนะคะ น้องไม่มีระบายสีเก่งมากๆเลย
แต่ว่าเฟยนมันแบบเอาไฟจะลายนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ ขอให้แค่ตั้งใจก็โอเคแล้วนะ อันนี้ระบายสีฟรีด้วยนะคะทุกคน อ่ามี ไดโนเสาร์ไวกิ้ง
หนูก็เต้นท่านั้นได้ Butterfly ฉันจะจับคุณไม่ให้คุณรอด
ไดโนไวกิ้งนะคะ
Butterfly
อ้าว
ฉันไม่มีทางจับ
เราต้องไปทางนู้นมาเม ไปขึ้นเลย มานั่งคนเดียวดีกว่า นั่งคนเดียวนะแม่มามีจะได้ถ่ายให้
ไม่ มา
ถ้าใครจะถ่ายให้เราล่ะลูก
ป้า ป้าถ่าย
เฮ้ย
ว้ายว้ายว้าย ว้ายว้ายว้าย ว้ายว้ายว้าย
เอ้ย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  เอ้ย วู้
มันสูงขึ้นนะ
ไม่สูงหรอกลูกเหมือนเดิมว้าว
แต่ว่ามา
ฮะ
หนูดูหมาสูงขึ้นน่ะ
ฝั่งนี้สูงไงฝั่งนี้มันสูง ฝั่งเธอไม่สูงหรอก
ตอนแรกหนูอยู่ตรงนี้ข้างล่างไง
ไม่ เอาแม่แม่แม่บอกมือบายบายกล้อง ของมันนี้สูงกว่าหนูอีก ไปเลย พร้อมนะ พ่อถ่ายรูปไป เฮ้ยน่ารัก ไปเลยค่ะ
มันเร็วขึ้นนะ
ใช่ค่ะ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ อืมข้างในเหมือนจริงมาก เหมือนจริงมากเลย ไป
ทางไม่มีทางเข้าไปในตัวใหญ่
เหมือนมากเลย อืม ว้าว ไมเมตอนนี้เราถึงโซนไหนแล้วลูก
ตดไม่ได้ต
ไม่ได้
ู
อ๋อ น้ำหนักไม่เกินหกสิบโล เด็กน้อย เอาเลือกเร็วตัวไหนคะ
น้ำตั้ง
เอาช้างไป อ๋อค่ะ
มาเมียมาเมียตัวนี้
ได้ได้ได้ อ่ะหนูขึ้นก่อนเลย เก่งมาก โอ้โหคล่องแล้วนี่
มามี
คล่องแล้ว อ่ะป้าถือ
มามี
เฮ้ย อันนี้ฉันตัวอะไรอ่ะเนี่ย ว้าวใครร้องดังกว่ากันน้องเมย์ของฉันร้องดังกว่า ของฉันร้องดังกว่า
ไม่ชอบต่างกว่า
ของมามีดังกว่า
อาหนูนั่งว่า
ของหนูช้างตัวนิดเดียวเอง ใช่ไหม ใช่เปล่าของมามีตัวอะไรคะ ตัวอะไรลูก รู้จักปะ
มันจะ
ไม่รู้จัก ไม่เมไหม อ๋อไม่เมไม่เอา มือไปแหย่นะคะเต่ากัดนะ ไหม
รู้แล้วนี่
โอเค เต่ายักษ์ลูก โอเค โอ้ยดูดิ โอเคปล่อยให้เขาลูกอ่ามาอีกตัวนึงแล้ว โอ้มาหลายตัวเลยอ่ะ มาทางนี้ลูกมาอ่ะเดี๋ยวน้องแม่แมวตัวนู้นเออ เออ เต่ายักษ์ เนาะกินใหญ่เลยน้องแม่เมย์ ใครกินเก่งกว่ากันสามตัวเนี้ย ใครกินเก่งกว่ากัน
ก็รู้จะหมดแล้ว
ยัง
ระวังนิ้วนะใกล้แล้วลูก
นิ้วอย่างนี้เลยนะปึ๊บอย่างนี้เลยนะบอกก่อนนะ อืม
น้องตาตัวโน้นไม่มา
ตัวนู้นยังไม่มา โอ้ กินเก่งเหมือนกันนี่นา
ใครยังไม่ได้
เนี่ยก็ตัวสุดท้ายอะเข้ามาที่หลังค่ะ อืม ไปไปให้หมูกัน อืม
ว้าย
เอาแล้วป้าป้าต้องช่วยเขาแล้วล่ะ ป้าไป ไปน้องแม่เมย์เข้าไปเลย นั่นแหละ ต้องกลัว
เดินใกล้ๆอ่ะ
อ่า โอ้
เดินมือก็มือเธอจับสิลูก
โอ้
โอ้โห ไปเลยลูก
หมดแล้วตัวเดียวแบ่งแบ่งแบ่งกันมั่ง
แบ่งมั่ง บาย
โอ้อุ้ยมาแล้วเร็วๆไปไปให้ที่
หมดเลยอ่ะ
เป็ดเหรอ
มา แม่เมย์เดินระวังเหยียบอื้อนะ มาทางนี้ระวังเหยียบอื้อไม่ใช่
แล้วตรงนั้น
นู่นต้องให้ทางนู้น
ขาตัวไหนขาตัวนู้น
มามามา ระวังหนูต้องดูเออไว้ในนี้โอเค นั่นแหละมาแล้ว ค่อยๆค่อยๆใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นอ่า หมดแล้ว หมูรอนานแล้วมั้งพี่ ว้าว
โอ้โหเข้าปากเลยอ่ะ
โอ้โห เดี๋ยวนะ เป็ดไก่มาแย่งหมูกินอีกน้องแม่เมย์ดู เต็มเลย
หนู
อ่าเห็นไหมนะเห็นไหมนะเห็นแล้ว
เอาเนี่ย
เห็นแล้ว เห็นแล้ว หมดยังคะ
เอาให้
ให้ตัวใหญ่ดีกว่าตัวใหญ่หิวมากเลย เพราะว่าตัวใหญ่ต้องกินเยอะ เห็นไหม อ่ะอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง อืม อืมอืม เห็นแล้วเห็นแล้วโอเค แพะปิกนี่ ไป
สัตว์ทุกอย่างต่อไปพวกเราจะได้ไปทำอะไร
พวกเราจะได้เข้ากวางไปหาน้องกวางกันนะคะให้อาหารน้องกวางกัน <laughs> ไป
เข้าไหมคะ
กล้าเข้าป่ะลูก
เปิดแล้วเข้าพร้อมกันนะคะ
โอเคไหมเข้าพร้อมพี่เขา
แต่มันจะ
มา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 
หมดแล้วค่ะหมดแล้วหมดแล้วไป
อะไรเองเนี่ย นะขายข้างหน้ากรงเนี่ยลูกหน้ากรง
ถอดรองเท้าเข้าได้เลยค่ะ
ถอดรองเท้าเหรอ
ใช่ค่ะ ไปเลยค่ะลุย ขาไหนเอ่ยโอเค เนี่ยมาแถวนี้ใกล้ๆมามี
โอ้โห
ลองขุดดู ระวังเข้าตาตัวเองนะ
พวกเราต้องหาสมบัติกัน
ว้าว
And there. นี่ไง ฟอสซิล
ทุกคนดูสิคะมันคืออะไรอ่ะ
ฟอสซิล
อืมในเมขุดใหญ่เลย ระวังเข้าตาตัวเองนะคะ
ตรงนั้นขุดเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ใหญ่มากเลย
ว้าวจะท้องมันแล้ว
มาให้เลยค่ะ โอ้อ้าว
ว้าว
น้องหาน เอาแบมือแบมือแล้วเทใส่ น้องห่านก็มาน้องเต่าก็มาน้องปลาก็มา ว้าว มาแล้วน้องเมย์ เต็มเลยค่ะ
ไม่ขอไปทำกิจกรรมเดิมอีกสองอันได้ไหม
ได้ค่ะ <laughs> ทำกิจกรรมเดิมอีกสองอันซื้อบัตรเข้าไปนะคะ หนูจะทำอะไรคะกิจกรรมเดิมขี่ไดโนเสาร์ใช่ไหมคะ
ที่ไดโนเสาร์กับ
ขับอะไรคะ
ที่ไดโนเสาร์ที่แบบสกูตเตอร์
โอเคครับ
อันหนึ่งแล้ว
ค่ะ แล้วก็อะไรคะ
แล้วอีกอันหนึ่งก็ ที่ น่ากลัวที่สุด
โอเคไป
ไปกันทุกคนไป
ไป
ไป มา หนูอยากทำกิจกรรมสามอันอ่ะดูสิ ทุกคนในนี้มีป่าป่าเยอะแยะ ป่าเยอะแยะ
คอยาวเลยนะ ว้าว <laughs> ติดใจแล้วสิ ติดใจใช่ไหมคะ ว้าว
พี่ยังกล้าขึ้นเลย
ว้าว
บ้านของน้องเนี่ยขึ้นรอบ
ว้าว บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อย
เดียวพอแล้วอ่ะ
อ่า ว้าว
มีเจ้า spider ด้วย
ฮะ
มีเจ้า spider เกาะอยู่ตรงนู้น
อ๋อ อ่า ออกมากว้างๆเลย มาหามามีทางนี้แล้ว ว้าว มามามาเลยมาเลยมาเลยเอ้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 ย จะมาถ่ายให้นะลูก เอาอยู่ทางไหน
ทำไมว่ามา
ไม่แม่แล้วโผล่มา
จะเอ๋ หยุด ไปหาดูโอเคไหมแล้วก็ไปหาก็จะอยู่
โผล่หน้ามาแล้ว
อยู่ในอื่นโอเคไหมหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามอ่า ว้าว ของขายเต็มเลย
อยากซื้อไปฝาก
แม่แม่คะวันนี้เป็นไงบ้างคะสนุกไหมคะ
สนุกค่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูฉลามนะไปกัน
อื ม โอเคสวัสดีเจ้าปลาฉลาม อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะ
บายบายวันนี้ไปก่อนนะ
Subscribe แล้วกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่เป็นหนึ่งค่ะบ๊ายบาย
บายบาย